สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Diary นะคะ สิ้นเดือนแบบนี้เรามาพบกับคลิปที่เราเนี่ยต้องมีทุกเดือนแล้วก็เป็นที่สรุปให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งจริงๆเราคิดว่าในเดือนนี้เราซื้อหนังสือน้อยมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณ น้อยไหมอะ เราว่ามันน้อยนะคะ น้อยสำหรับ เราไม่ได้ซื้อเรื่องใหม่ๆมาก ก็เป็นซื้อเรื่องที่ต่อๆจากเดิมที่เราอ่านนะคะ เพราะว่าเรื่องที่มีก็พยายามตามให้จบ แล้วก็เรื่องที่ใหม่ๆก็คือเดี๋ยวเรารอเรื่องเก่าๆอ่านให้จบก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆซื้อเรื่องใหม่ เพราะว่าเราก็เล็งไว้หลายๆเรื่องเลยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ซื้อแล้วก็อ่านเล่มไหนไปบ้างนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลง location นิดหน่อย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห่อสถานที่ตรงนี้เท่าไหร่ ก็เป็นสถานที่ใหม่ที่เรากำลังจัดตอนนี้นะคะ โอเค เรามากลับเข้าเรื่องหนังสือของเราในตอนนี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้หนังสือที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ค่ายไว้ให้เลยว่าค่ายนี้เราซื้อเรื่องนี้แล้วก็อ่านเรื่องนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับค่ายแรกที่เราอ่านในเดือนนี้แล้วก็เป็นเล่มที่เราซื้อในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือค่ายสยามอินเตอร์คอมิกส์ ของสยามเป็นอะไรที่เราซื้อเยอะพอสมควรเลย เพราะว่าเราไปเดินอยากช็อปบ่อย สำหรับเรื่องแรกของเราในวันนี้นะคะ โคตรครูพันนรกเล่มที่สามตอนนี้กำลังสนุกมากเลยนะคะ คือแบบชอบมาก มันเป็นอะไรที่ dark ดี แล้วก็อย่างที่เราเคยรีวิวไปนะคะ มันก็จะแบบ ใช้ได้เลยอะแบบสุดอยู่ เรื่องต่อไป ท่านจาฮีชีวิตนี้ไม่มีถอย สำหรับท่านจาฮีตัวเล็กปุ๊กปิ๊กนี้นะคะ ก็คือความน่ารักเหมือนเดิม ยังมีความ comedy นะคะ เรื่องต่อไปแขนกลคนแปรธาตุเล่มที่หก ออกมาหกเล่มแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ได้แกะอ่านเลยสักเล่มนึง เพราะว่าเราเคยบอกไปคลิปก่อนๆหน้านั้นแล้วว่าเราอยากจะเก็บแขนกลคนแปรธาตุให้ครบก่อน แล้วก็จะอ่านรวดเดียวทีเดียวไปเลย แล้วก็ภารกิจพิชิตปีศาจมรณะเล่มที่หก ดันดาดันเล่มที่เจ็ด ดันดาดันเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะเพราะว่าในช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่ามีคนอ่านเรื่องดันดาดันเนี่ยเยอะแล้วก็มีคนตามหาเล่มหนึ่งเล่มสองอะไรเงี้ยกันเยอะมากขึ้นเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันสนุกจริงๆนะคะมันเป็นอะไรที่ ถ้าใครได้อ่านเนี่ยต้องชอบชอบความน่ารักของนางเอกแล้วก็เรื่องสุดท้ายของสยามนะคะยากุซ่าขาใหญ่กับเจ้าหน้าที่สาวมือใหม่ เล่มที่หกเล่มที่หกอันนี้ก็คือจบแล้วนะคะยากุซ่าขาใหญ่ หกเล่มจบนะคะถ้าใครอยากจะตามก็คือหกเล่มจบแล้ว มาต่อกันที่ค่ายที่สองนะคะค่ายรักพิมพ์ก็คือจะเป็นแนวแบบความน่ารักน่ารักความ ใสๆความฟินความเขาเรียกว่ากุ๊กกิ๊กหวานละมุมละไมละม่อมส่วนในกองสยามที่เราอ่านนะคะมันก็คือจะเป็นในแนว แอคชั่นซะส่วนใหญ่ ที่เราเลือกที่เราเลือกซื้อสยามนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแนวนี้ค่อนข้างเยอะเราก็เลยชอบแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะวันไหนอยากจะแบบมีความแบบเป็นสาวหวานน่ารักนะคะก็คือเป็นแนวแบบ love story อะไรประมาณนี้ก็คือจะหยิบรักพิมพ์มาอ่าน สำหรับรักพิมพ์ในเรื่องแรกนะคะนั่นก็คือ By Spring สำหรับเรื่อง By Spring เนี่ยเราไม่รู้จักมาก่อนเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไรแบบไหนจนมีน้องที่เรารู้จักนะคะก็คือ แนะนำมาส่งมาให้เราอ่านเล่มที่หนึ่งแล้วเราก็อ่านไปมันก็คือมีความน่ารักอยู่นะคะแบบ เขาเรียกอะไรอะมีความแปลกใหม่สำหรับเนื้อเรื่องราวที่เราเคยอ่านมามากๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าติดตามก็เลย ตามค่ะเล่มสองเล่มสาม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่มีความน่ารักอยู่นะคะแต่ก็มีความแปลกๆมีความ เขาเรียกว่า ก็คือดีอ่ะอืมน่าอ่านนะน่าอ่านแล้วต่อไป นายซื่อบื้อกับยายขี้เพ้อมาแล้วเล่มที่สองนะคะอันนี้ก็คือเพิ่งได้มาเลย คุณภรรยาของผมน่ากลัวนิดๆเล่มที่สองนะคะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องราวความรักที่ทุกๆคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือสารภาพรักกับคุณคางุยาซาดีดีนะคะอันนี้ออกมาเล่มที่สิบหกแล้วใกล้จะจบแล้วนะคะเราอยากอ่านเล่มสุดท้ายมากๆเลยว่าเรื่องราวเขาจะไปในแบบไหนเป็นแบบไหนนะคะ แล้วต่อไปจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักเล่มที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดนะคะอันนี้ก็ เรียกได้ว่าความน่ารักไม่มีใครเกินเขาเลยจริงๆมาต่อกันที่สี่เรื่องสี่ค่ายสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ กับเรื่องแรกนั่นก็คือโตเกียวรีเวนเจอร์เล่มที่สามสิบของค่ายวิบูลย์กิจนะคะอันนี้มีโปสการ์ดด้วยนะคะเดี๋ยวเราหยิบโปสการ์ดให้ดู นี่เจอแล้วนี่ไง โปสการ์ดนี่สวยมากชอบมากเลยนะคะ ถ้าออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่พลาดที่จะจองแล้วก็สั่งซื้อพร้อมกับโปสการ์ดนะคะ เพราะว่าเราชอบมาก ไปไม่ของสะสมเขาอยู่แล้ว ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ตอนแรกๆในคลิปแรกๆนะคะ เราก็เก็บโปสการ์ดเป็นของสะสมของเรานะคะ เพราะว่าเราซื้อหนังสือเราได้อ่านอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้เก็บอันเนี้ยมาเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นหน้าปกของแต่ละเล่มมาเก็บสะสมเอาไว้ในแฟ้มของเราอีกหนึ่งทีนะคะ ไม่เป็นไรที่แบบ ชอบมากอะ่ะ เราลืมบอกไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะ แขนกลคนแปรธาตุมันมีโปสการ์ดด้วย เราเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เอง เพราะว่ามันมีเยอะเราจำไม่ได้นะคะ เราซื้อมาเราก็คือรีบเก็บใส่ไว้ในแฟ้มเลย นี่นะคะ ต่อกันด้วยเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพของ Dexpress นะคะสำหรับในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่เราตามอยู่แล้วนะคะ ก็ตามมาเรื่อยๆตั้งแต่คลิปแรกๆเลย เรื่องนี้ก็ยาวนานอยู่พอสมควร แล้วก็บริษัทนี้มีความรักจากเซนชู มาเล่มที่เจ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายในเดือนนี้แล้วนะคะ คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเล่มที่เจ็ดของฟีนิกซ์นะคะ อันนี้ ถ้าใจพูดถึงเรื่องคาเฟ่นี้อ่ะ เราว่ามีคนอ่านเยอะมากเลยนะคะ แบบเยอะแบบเยอะมากๆ แล้วคือหน้าปกมันเป็น หน้าปกแบบด้านๆด้วยอ่ะ มันไม่ใช่หน้าปกแบบเงาๆแบบเนี้ย ชอบพื้นสัมผัสเวลาเราจับหนังสือขึ้นมาอ่านอ่ะ มันรู้สึกแบบสบายมือลื่นมือดีนะคะ เราชอบหน้าปกแบบนี้ แล้วก็หน้าปกน่ารักด้วย เนี่ย ก็สำหรับในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เราอ่านสำหรับในเดือนนี้ แล้วก็มาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ดูกันด้วยนะคะว่าเรื่องไหนออกมาบ้างแล้วถึงตอนไหน เรื่องไหนใกล้จะจบ แล้วก็มีเรื่องไหนอะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ในเดือนหน้าจะเป็นเรื่องไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เราก็ไม่ลืมมาอัปเดตให้กับทุกๆคนได้ดูกันแน่นอน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้มาจนจบนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย